ไม่เห็นร้องแหละเมื่อกี้ร้องเจียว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 อยู่เลยเอาร้องได้ร้องได้ เจียนไปเต้นกับเขาสิลูก ไปเร็ว ไปเลยไปเร็วไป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 เร็วไป ไปโน่นไปเต้นกับเพื่อนโน่นไปลูกไป นั่งเศร้าอยู่ทำไมล่ะลูก เอาไปเอาไอเทียนไปเต้นด้วยไป เอาต้นเทียนไปเต้นด้วย เออเนี่ย เออเต้นเลยลูก เออนั่งเศร้าเพื่อ น้าหวาน ไปสอนต้นเทียนมันเต้นหน่อยไป แพตตี้ เนี่ยน้าหวาน ต้นเทียนดูไอ้แพตตี้เนี่ยดูมันเต้น <laughs> เออเต้นแบบแพตตี้ <laughs> ต้นเทียนบอกตลกเข้าคุณแต้มค่ะ เออ อยู่นี่นะเดี๋ยวครูนั่งกินข้าวนะลูก ก้าวไปดิ ไปลูกไป ไปเร็วเร็วเร็วครูอยากเห็น ก้าวเต้นแล้วลูกเร็วไอ้ก้าวสู้ก้าวสู้ สู้เลยสู้เลยสู้เลยลูกสู้เลย เออสู้เลยลูกสู้
ค่ะมีห้องอื่นฟันหลุดค่ะ
อะไรนะลูก
มีห้องอื่นฟันหลุด
ห้องอื่นฟันหลุดแล้วอยู่ไหนอะลูก ห้องนู้นเหรอเดี๋ยวครูไปดูเพื่อนก่อนห้องสองเหรอลูก
แต่ไม่
One, 2, 3.
อยากเอาเพลงอะไรนะ สะกดคำว่าฟ้าก่อน รัก พ่อ โอเคจบเพลงนี้จัดให้ฟ้ารักพ่อ เพลงอะไร เตรียมสะกดมานะ ใครอยากได้เพลงอะไรอ่ะครูจะให้เขียนใส่กระดาษ หรือสะกดให้ครูแต้มฟัง ฟ้ารักพ่อมาแล้วเอาคนขออยู่ด้านหลังฟ้ารักพ่อเอา ใครอยากได้เพลงอะไร ต้องมาสะกดให้ครูแต้มฟัง สะกดถูกแล้วจะให้ อ้าว <laughs> เอาไปมันนิดเดียวอ่ะ
สั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบใส่เชฟจะว่าฉันดีฉันจะรอแลมแซ่บจัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีสีที่หนูอยากจะ เขาพ่ออะ
ลูกลูก เทนเทน ไม่วิ่งนะลูกเดี๋ยวจะล้มใส่โต๊ะลูกไม่วิ่งครับ
ที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จึงเป็นเด็กดีตั้งใจที่ฟ้ารักพ่อ
เพลงอะไรนะ สะกดคำว่ากระก่อน ผิด ถูกต้องกรออะกระพูดใหม่ ปรโองอโปรง รวมกันอเอวเอล ตอแอมตัม ไม้เอก รวมกันเป็น
กระโปรงเอวต่ำ
แน่นะ ถ้าครู search ดูแล้วไม่มีเพลงนี้โดนเปี้ยคนละทีเลย มันคือเพลงไหนลูก อันนี้เหรอ ให้มันเขียนว่าแอบชอบเธอ ลองดู ไม่เห็นกระโปรงเอวต่ำเอวสูงอะไรเลย แน่ใจเหรอเพลงนี้เหรอลูก แน่ใจเหรอ โอเคโอเคโอเค
โมเมนต์พิเศษเกิดขึ้นได้ด้วยความคิดถึงที่เธอรู้สึก
อีกเพลงเดียว
เท่านั้น
อีกเพลงเดียวมาแล้ว เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอกระโปรงเอวต่ำนักเรียนเหรอ เนี่ยเหรอ โอ้ครูก็ไม่เคยได้ยิน ครูไม่เคยได้ยินเพลงนี้
เบามาก
เธอส่งมาใช่ไหม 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 เธอ เธอส่งมาใช่ไหม
นักเรียนคะนักเรียน เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เหลือเวลาอีก2วันเสาร์อาทิตย์ นักเรียนพร้อมกันไหมคะสำหรับการแสดงวันจันทร์
เออเหรอลูกครูไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย
รองหัวหน้าห้อง เตรียมการแสดงหรือยังคะ น่ารักมาก เมอร์ซี่ ยังไงนะคะ เตรียมแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ
อ่า โอ้เขาร้องกันได้หมดเลย ก้าวยืนข้างล่างลูก แป้ง แป้งไม่เต้นกับเขาเหรอลูก ไม่เต้นเหรอ ก่อน รอโอทอรถ ไม่ชอลูกซอ
ไม่
ไม่มาเอกลูกซออือซื้อไม่โทรซื้อ
ชื่อไม่โทรชื่อ
อย่านะรถซื้อ
คุณแตงคะ
ขาลูก
ตอนนั้น
อ้าวกดกอแองอแกง สระแออยู่หน้าอยู่หลัง ถูกยัง
ตอนนั้นสโหนเขาจะสะกดเป็นคำว่ารถสโหนเขาสะกดว่ารอโอดอรถ
อันแรก เอาอันนี้สองงอ สองล้อไม่งอรักรถซื้อแกงอยู่นี่ จริงเหรอ โอเค เอาเลยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็วเดี๋ยว teacher มาเดี๋ยว teacher มา
ดูจนหนูจำชื่อเพลงได้
จริงเหรอลูก ครูแต้มจะกินข้าวไม่เสร็จเลยนะเนี่ย มาเปิดเพลงให้เด็กเต้นอยู่เนี่ย เวยตกกระจาย
ครูแต้มเพลงนี้หนูฟังที่บ้านทุกวันเลย
เหรอลูก เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะที่
ไม่ใช่ซื้อแกงซะหน่อย เอาเต้นไปครูไปกินข้าวต่อแล้ว Teacher จิมาแล้วสลายตัว